ขยันแทบตายทำไมเงินไม่เข้านะคะคุณรู้ไหมบางคนนะขยันสุดๆ อดทนสุดๆ แต่เงินไม่เข้าเลยเพราะอะไร นี่หน่อยบอกความลับนิดหน่อยให้นะ วิธีการก็คือเก่งดีแล้วต้องเฮงด้วยเฮงยังไงถ้าเราเก่งหาความรู้ตลอดดีก็ทำแต่เรื่องที่ดีทำฝ่ายดีเท่านั้น แต่ต้องเฮงด้วยเพราะอะไรสองอย่างนี้ต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลา นั่นเป็นเหตุผลที่นิดหน่อยสามารถสร้างตัวได้มีร้อยล้านก่อน สามสิบ เพราะว่า manifest จริงๆ ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้เรียกมันว่า manifest เราเรียกมันว่ากฎแรงดึงดูด เราเรียกมันว่า vibration ต่างๆ คุณรู้ไหมว่านี่คือสำคัญมาก เพราะต่อให้ได้เก่งแค่ไหนนะ หรือเราอยู่ผิดที่อะเราก็จะไม่สามารถเติบโตได้ มีคนขวางอยู่ในที่นั้นแล้ว มีตำแหน่งที่สูงกว่า แล้วเขาก็ไม่ปล่อย แล้วเราก็ไม่เก่งเรื่อง connection ไม่เก่งเรื่องการเข้าหาเจ้านาย ที่จะบอกก็คือเก่งดีต้องเฮงด้วย เฮงคืออยู่ถูกที่ถูกเวลา และสิ่งนั้นที่หน่อยใช้คือการ manifest ก็คือเรา control ควบคุมปัจจัยภายนอกไม่ได้ แต่เราจะ control ภายในเราได้ ฝึกวิธีคิด ฝึกจิต ฝึกร่างกาย ควบคุมเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมได้ นึกสิ่งที่เราอยากได้ แล้วทำตัวให้คู่ควร ทั้งหมดนี้นะเนี่ยหน่อยสอนอยู่ใน สามสิบ วิธีเปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด อันนี้เป็นคอร์สใหญ่เลย ทั้งฝึกสมาธิ ฝึกร่างกาย ฝึกกิจวัตรประจำวัน ฝึกการบริหารเวลาทั้งหมดอยู่นั้นเลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าครูแบบอยากมีให้ลองไหมเนี่ยหน่อยมีเป็น Manifest Planner ด้วย ซึ่ง Manifest Planner ก็อยู่ใน สามสิบ วิธีด้วยนะคะ เป็นคอร์สใหญ่ หรือใครจะลงแยกก็ได้ ในนั้นก็จะมีครบทุกอย่าง เพราะสำหรับนิดหน่อยคือ สิ่งนี้ต้องทำให้เป็นนิสัย คุณไม่สามารถ manifest หรือดึงดูดได้ ถ้าคุณทำแค่วันเดียว เพราะฉะนั้นเหมือนร่างกายเราเราสะสมไขมันมาไม่รู้เท่าไหร่จะมาออกกำลังกายแค่วันเดียวแล้วให้มันลดมันเป็นไปไม่ได้ การเสพการอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เราเก่งและดีอย่างเดียว เราต้องทำให้เราคู่ควรในที่ต่างๆ ที่เราไปด้วย